สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง ยู เอส Group เซียงกงศูนย์รวมรถบรรทุกและอะไหล่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ กลับมาเจอกันคลิปนี้นะคะ พาพี่ๆมาชมรถ สิบ ล้อค่ะ คันนี้เป็นรถ สิบ ล้อกระทะขอบ ยี่สิบสองจุดห้า นะคะ เป็น สิบ ล้อแท่นสูงค่ะ มาพร้อมหัวสีขาวคาดสีส้มแบบนี้เลยนะคะ ตัดกันได้สวยมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีชุดแต่งมาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มหรือว่ากระจกขากระจกค่ะ มาเป็นโครเมียมจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ มาสวยๆเลยนะคะ หัวเก๋งรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมระบบยกหัวแบบลอยตัวค่ะ พร้อมระบบยกหัวเก๋งแบบไฮดรอลิกนะคะ ลดการสั่นสะเทือนของห้องโดยสารนะคะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการยกหัวเก๋งให้เราด้วยค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ รถคันนี้นะคะ จอดรอพี่ๆอยู่ที่ร้าน ยู เอส หนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะรถรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมหัวเก๋งที่ใหญ่และกว้างมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นชมภายในหัวเก๋งกันนะคะ รถคันนี้เพิ่งจะประกอบเสร็จนะคะ รอล้างทำความสะอาดค่ะ แต่สามารถขับได้ปกติแล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยากจะมาทดลองขับนะคะ หรือว่าจะมาดูรถก็สามารถมาได้เลยค่ะภายในของรถคันนี้นะคะ มาแบบใหญ่แล้วก็กว้างมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ต้องการพักผ่อนบนรถค่ะ เพราะว่าที่นอนของเบาะที่นอนนะคะ ไม่ใช่ที่นอนเบาะที่นอนของรถคันนี้นะคะ มาแบบใหญ่เลยนะคะ มาใหญ่แล้วก็กว้างเลยนะคะ เหมาะกับพี่ๆที่ต้องการพักผ่อนบนรถนะคะ หรือว่าเดินทางไกลๆค่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวคัสซีกันบ้างนะคะ รถคันนี้นะคะ วัดจากหลังเก๋งถึงปลายคัสซีนะคะ ความยาวนะคะ วัดจากหลังเก๋งถึงปลายคัสซีอยู่ที่ เก้าเมตรเจ็ดสิบ ค่ะ ไม่ได้สั้นเลยนะคะ คันนี้ยาวเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นกระทะขอบ ยี่สิบสองจุดห้าแปด น็อตค่ะ หน้าแหนบหลังถุงลมเหมือนเดิมนะคะ รถคันนี้นะคะ วันนี้นะคะร้าน ยู เอส Group เซียงกงนะคะ จะมาจัดราคาโปรโมชั่นให้กับพี่ๆค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ วันนี้ร้าน ยู เอส Group เซียงกงนะคะ จัดโปรโมชั่นรถ สิบ ล้อนะคะ เครื่องยนต์คู่ตัวคันนี้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ เป็น สิบ ล้อหน้าแหนบหลังถุงลมนะคะ คันนี้จัดราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอกสารอินวอยซ์ค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ รถคันนี้จัดราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอกสารอินวอยซ์ค่ะ ราคานี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าอีกสักพักก็คงไม่อยู่แล้วนะคะ รถสวยๆแบบนี้เนาะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาจับจองล่วงหน้าได้เลยนะคะ คันนี้มาพร้อมถังน้ำมันใบใหญ่ขนาด สี่ร้อย ลิตรค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน ยู เอส Group เซียงกงด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ